ในวันนี้ผมมา solo event ใหม่ คนเดียว 14,000 แต้ม ดูจบทำตามได้เลย
ก่อนจะไปดูคลิปกันกำลังมองหาร้านบริการสัตว์เลี้ยง Grow a Garden อยู่ใช่ไหม นี่เลย Nemo Shop มีสินค้าบริการ Grow a Garden มากมาย เช่น บริการจำหน่ายสัตว์เลี้ยง และบริการจำหน่ายกล่องสุ่ม ไม่มีเกลือ เพราะทางร้านการันตีได้รับสินค้าอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอน หากสนใจสามารถเข้าลิงก์ใน description ได้เลย
FOZEN หรือเรียกผมสั้นว่าฟอร์ดก็ได้นะครับผม ซึ่งในวันนี้เรากลับมาอยู่ใน Grow Garden กันอีกเช่นเคยนะครับ และอย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วนะ วันนี้ผมจะมาทำ Challenge Solo Event ให้ถึง 14,000 แต้มนั่นเองนะครับผมก็จะได้เป็นรางวัลของ Prismatic เลยนะครับผม30วิโอ้โหเฉียวๆมาก อุ้ยครบแล้วนี่ ครบแล้วเรียบร้อย30วิโอ้โห ทันนะครับผมโอ้โห สุดยอดนะครับสุดยอดเลยผมบอกเลยว่าสุดยอดมากๆ เรียบร้อยนี่ครับ ของดีนิดหน่อย Watering Can Honey Basic Sprinkler Charcoal Skipping Spray Summer Seed Pack Rare Egg Summer Seed Pack 2 อัน และ Rare Summer Egg Night Seed Pack อุ้ย Honey Sprinkler Bee Crate โอ้ก็ได้ค่อนข้างเยอะอยู่เนี่ยครับผม